บ้านของเอวาค่ะ เรียกได้ว่าครอบครัวเอวาตลกหกฉากที่หลายคนชื่นชอบและชื่นชมในความน่ารักและความติดดิน บอกเลยว่าพี่น้องของเธอนั้นสวยและโปรไฟล์ดีไม่ธรรมดามากๆเลยแล้วค่ะก่อนหน้านี้หลายคนคงจะรู้จักเธอสำหรับสาวหน้าตาดีอย่างเอวา ตลกหกฉากในฐานะนักแสดงและพิธีกรรายการตลก อีกทั้งยังมีchannel ช่อง YouTube ซึ่งแชร์เรื่องราวส่วนตัวรวมถึงเคยเปิดบ้านหมื่นล้านสุดอลังการที่มีถึง 13 ชั้นให้ได้ชม จนกลายเป็นที่พูดถึงเพราะว่าสาวเอวาเธอทั้งสวยและรวยมากแต่กลับวางตัวติดดินธรรมดาธรรมดาไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนม และไม่ได้มีนิสัยที่กระโตกโขกหักหรืออย่างใด มีนิสัยที่อ่อนหวาน ล่าสุดเธอก็ยังได้เปิดตัวเป็นสี่พี่น้องครอบครัว วีระภุชงค์ซึ่งต้องบอกว่า แต่ละคนหน้าตาไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าเป็นถึงโปรไฟล์นั้นธุรกิจยาชื่อดังอย่างไทยนครพัฒนาค่ะ ซึ่งใครที่เห็นก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งสี่พี่น้องนั้นสวยไม่แพ้กันเลย โปรไฟล์ดีไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ